กูก็คิดแค่กระดาษฟอยล์อ่ะสีมันก็ยังเป็นกระดาษฟอยล์อ่ะกระดาษฟอยล์กระดาษฟอยล์ของพี่นี่แหละฮึกเหิม
โอ้ฟังแล้วเขิน
เอาไม่ใช่
ทำป้ายแป๊บเขียนป้ายแป๊บ
พี่ไมกี้ไปไหน
คลาสสิกอยู่ยิง
หลบ
เย้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
ไม่ทำตามที่เตรียม
ฉันก็แบบโผล่มาอยู่คนเดียวไง EQ listen in future มาแล้ว
กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้ว
โอเค พี่ดุกกี้ค่ะ from the future ที่มาจากดาวเคปเลอร์สามจุดสี่มากับแม่นางชื่อกรามน้องพาวอ่ะ มาจากไหน
ประมาณจากทาง machine ของโดเรมอนเด็กๆเด็กๆยุคเด็ก
นี่เพิ่งออกมาจาก เพิ่งออกมาจากลิ้นชักเลย
น้องหนุ่มอ่ะ น้องหนุ่มอ่ะ
หนูกำลังอยู่บนภูทับเบิกในอีกห้าร้อยปีข้างหน้า
โอ้อยากอยู่จนถึงตรงนั้นเลยไมกี้ล่ะอืม
ไปเกี้ย
ผมผมมาจาก The Matrix ครับ ไม่มีมุกเลยฮะไม่วันนี้วันนี้ไม่มีมุก
จะเป็นนีโอเหรอ จะเป็นนีโอเหรออ่า
ๆแมทริกนี้ก็
ใช่ครับ เป็น Neo ไม่เอาเดี๋ยว
อ่ะมาเข้าเรื่องสาระกันเบาๆแล้วกัน อาทิตย์นี้เราอยากจะทำธีมฟังเพลงเกี่ยวกับ future future แต่ละคนมันก็ไม่ได้หมายถึง future future ไกลๆอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่คนตีความพาวคิดถึง future อันดับแรกคิดถึงอะไรคะ
พาวใช่ไหมเขินจัง
น้องพาวสู้ๆ
คิดไม่ออกคิดไม่ออก
ห้างดังย่านรังสิต
เอาเลย ทันไง
future รังสิต
แห้งแห้งแห้งมาก
ง้างอย่างนาน
หนุ่มอะคะ future ของหนุ่มคือ
Future คือพรุ่งนี้ที่สดใสรอเราอยู่
โอ๊ยทำไมแบ๊วอย่างนี้หรอ
ดูโปเกมอนเยอะไปพี่
ไม่คิด
future ไมกี้คืออะไร
future ของผมผมมองว่าคือการแบบ back to basic แบบแฟชั่นก็เริ่มวนเพลงก็วนนี้เราก็เริ่มมาเล่นกล้องฟิล์มกันอะไรเงี้ยเริ่มมาเล่นไวนิลวันนี้ไม่มีมุกเลย
ดัง
ฟัง
จริงจัง
ว่ะ
ฟังมากเลยเดี๋ยว
เลยงงมากงงมาก
ดังอนาคต
พี่ไมกี้เปลี่ยนไป
อนาคตเราแล้วก็แบบว่าอายเลยอ่ะเหี้ยอนาคตกูก็คิดแค่กระดาษฟอยล์อ่ะสีกระดาษฟอยล์อ่ะคืออนาคต
ทำไมมันคือยังไงอ่ะมันคือยังไงอ่ะพี่
metallic glitter มันคือความแบบจินตนาการ future อ่ะแสงจาก แสงกระทบกระดาษฟอยล์มันก็จะเข้ามาอยู่ในหัวเรา ทุกอย่างอะว่าชุดอวกาศกระดาษฟอยล์สี
เหมือนเพลงแบบของวีตัสอย่างงี้ป่ะ
เออ
แบบ visual เป็นอย่างนั้นอะ
ไงมันก็มันก็ยังเป็นกระดาษฟอยล์อ่ะ
คืออนาคตของพี่ดุ๊กก็คือปลาเผาไหม
อุ้ยพี่แบบว่าคิดแรงกว่านั้นอ่ะ
ผมก็แบบเออพยายามให้มัน
มองนิดนึง
on air ได้เนอะ
กระดาษฟอยล์
ปลาเผานะฮะปลาเผา
<laughs> โอเค โอเค ไหนๆเรามาพูดถึงเรื่อง future แล้ว เราก็อยากมาฟังเพลงที่เราทั้งสี่คนเลือกให้มันมีความ
ครับผม
future ในแบบที่เราตีความกันมาฟังกันค่ะ เพลงแรกเลย
เริ่มต้นที่เพลงของ
Oh, you've had a hard time wondering, oh, just to look for who you are.
อุ้ย
เอ็ม วีสวยมีาก
ด ดีมาก
ดีค่ะ
โอ้ยดีดี
อนาคตคือแบบขับกระสวยอวกาศ ขับยานอวกาศในจักรวาลแล้วก็เปิดเพลงนี้ไปด้วย
โอ้
นั่นคือภาพใน เอ็ม วี เลยนะพี่
เอ้าเหรอ อุ้ย
อ้าวจริงๆค่ะพี่ดุ๊ก
ใช่
เพลงใครอ่ะ
เหมือนเตรียมมา
อืม
ชื่อวงว่า Acid Job ครับ
เอซิด
ชื่อเพลงว่า Let Me Into You ใช่ Acid Job ก็คือปลาเผา
อุ้ยถูกจริตถูกจริตมากเลยค่ะ
อ่าครับเขาเรียกว่าเป็น virtual band เหมือนกอริลลา
โอ้
อ่า
เทียบเป็นไทยๆก็คือแบบ ดี ดี ซี หรือว่าจัดดิงจาก็ได้เป็นมุมมองจากมนุษย์ต่างดาว
โอ้ว้าวว้าวว้าวน่าสนใจมากวง Acid Job เพิ่งเป็นครั้งแรกที่พี่เคยได้ยินเพลงวงนี้อยากฟัง
แต่พี่ดุ๊กเดาออกว่า เอ็ม วี มันเป็นแบบว่าขับกระสวยอยู่ในจักรวาลอ่ะ
เฮ้ยพี่พี่ไม่ได้ดูเลยนะพี่แบบพี่แบบ
โอ
อื้ ม
ใช้ความรู้สึกอะดาดฟอยของพี่นี่แหละเลิศค่ะไปฟังกันดูเนาะ Acid Job เพลงที่สองมาเลย
โอ้ใจ หายใจจงอย่าตรมเจ้าจงพักผ่อนปลอบประโลมอ้อมโอบรอบกายรับสายลมที่แผ่วพริ้วมา กลับเถิดนาสู่ห้วงนิทราให้ฟ้าได้คอยกล่อมใจ
เออ
เรียบร้อยค่ะ
ดี ดีเลย
ชอบ ชอบตอนที่แบบบิวอะบิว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 มาจนท่อนฮุกอะเออแบบรู้สึกแบบเอ้ยมีพลังดีเออ
เพลงนี้ชื่อเพลงกล่อม
เอเชีย
อืม
แต่ว่า
เซเว่น
นับไปนับมาทั้งวงกับมีอยู่แปดคน
ใช่ไหม เอ้า
<laughs>
คนหนึ่งอาจจะไม่ใช่เอเชียไง
แต่แต่ในวงนี้มันก็เป็นการรวมตัวกันของแบบดนตรีที่ได้รางวัลต่างๆเนี่ยก็มารวมตัวกันต่างคนต่างสไตล์แล้วก็มาทำเพลงด้วยกันจริงๆตัวเพลงกล่อมเนี่ยมันถูกตีความให้ล้ำกว่าเพลงกล่อมเด็กหรือเพลงเพลงที่แม่กล่อมลูกอะไรอย่างเงี้ยกล่อมตัวเองเข้าไปลึกถึงขั้นกล่อมเข้าไปยันจิตวิญญาณมันไปสอดคล้องกับเรื่อง
อืม
Future Spirituality ออกเสียงถูกไหมคะ
สติเจอร์สติตูติตี้
สื่อสารกับไกด์ของตัวเอง อ๋อไอการสื่อสารกับไกด์ของตัวเองเนี้ยเหมือนให้เราอยู่นิ่งๆอยู่กับตัวเองแล้วก็พยายามคุยคุยกับตัวเองที่อยู่ในตัวเรา
อ่า
ไม่ใช่เป็นบ้าใช่ไหมคะ
ซึ่งเพลงเนี้ยมัน
ป่าเผาวะฮะเนี่ย
มาเผาอีกแล้วเพลงนี้พอชอบมากเลยนะคะพอรู้สึกว่าแบบเพลงนี้มันทำให้เป็นอนาคตของดนตรีไทยขึ้นมา
โอเคค่ะจะลงจิตใจแล้วดีค่ะไปฟังกันค่ะ Asia Seven นะคะโอเคมาเพลงที่สามจากพราว
ที่สามเป็นเพลงจากน้องพราวนะคะ
อิสรภาพไหนเลย จะเกิดขึ้นโดยบังเอิญมันอาจจะเหน็บหนาวมืดมิดจนปวดร้าว แต่อีกไม่นานจะผ่าน
อุ้ย
รักชาติมากครับ
โอ้ฟังแล้วเขินที่เป่งเลย
ฮึกเหิม ฮึกเหิมฮึกเหิม
ยอมตายเพื่อประเทศไทยครับผม
ไปม็อบ ไปม็อบ ม็อบไปม็อบได้
เอาไม่ได้
ทำป้ายแป๊บเขียนป้ายแป๊บ
พี่แมงกี้ไปไหน
ข้าศึกอยู่ยิงอยู่ข้าศึกอยู่
หลบหลบ
เพลงนี้ชื่อ อิสรภาพไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญของ Greasy Cafe ค่ะพี่
พี่เล็กนี่
อืมพี่เล็กอะ
เล็กพี่เล็ก
คือเพลงใหม่พี่เล็กใช่ไหมคะเพลงล่าสุดปะ
ใช่ ใช่ค่ะก่อนช่วงหกตุลาประมาณประมาณออกประมาณช่วงตุลาเขาพูดถึงเหตุการณ์ในแบบในสังคมเลยค่ะพอรู้สึกว่าพอเลือกเพลงนี้มาเพราะพอรู้สึกว่าอิสรภาพอ่ะคืออนาคตของเราแต่มันแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นได้โดยบังเอิญคือเราต้องทำมันอุ๊ย
โอ้
โอเคนี่เรานี่เรา
จริงจัง
ครับจ้า
พูดกันอยู่ในคุก นี่นี่เราพูดกันอยู่ในคุกนะคะเดี๋ยวเราจะโดน อิสรภาพเราคือโดนปล่อยไง
เห็น background มานะคะ
กี้
กี้คุกกี้รันนี่พี่พี่พี่เล็กก็จะเป็นแบบว่าพ่อเพลง
มีพลังมากเลยอ่ะ
dark อะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเรื่องเกี่ยวกับเออเรื่องการต่อสู้เรื่องมี political มีอะไรน่าน่าสนใจเพราะว่าพี่เห็นพี่เล็กเขาก็ค่อนข้างแบบว่า
ใช่
active ในเรื่องของแบบการสนับสนุนเรื่องของ
ใช่
ใช่
แบบว่าสิทธิเสรีภาพ
ดีกว่าเอาดารามาร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ครับ
อุ๊ยอุ๊ย
อย่าร้องออกมานะ
อุ๊ย
ฮอลลีวูดฮอลลีวูด
ร้องออกมานะ
อ๋อฮอลลีวูดโอ
อ๋อ
อ๋อ
เคมาร้อง Imagine มาร้อง Imagine
We are the world
We are the world อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้พาดพิงถึงใครนะคะเออโอเคเลิศเลิศค่ะ
เอ็ม วีดีมาก
ดีค่ะงั้นเดี๋ยวพี่ขอไปดูเต็มๆหลังจากเพลงนี้ค่ะมาเพลงที่สี่ค่ะ
เพลงสุดท้ายเป็นเพลงของพี่ลุกนะคะ
Me, yes it made me I'm a trophy หลายคนไม่เข้าใจกูทำเพื่ออะไรทำไมกูไม่พักสักทีอะแล้วมึงน่ะแต่มองไม่ทำ shit at all กูทำเพื่อ my family No Christian Dior I don't need that I'ma do more เป็นกันเชีย No more tears in my eyes ชีวิตนี้เป็นกำไร keep on rolling the dice.
เป็นไง
ตอนแรก
ฟัง
นี่ทำไมเพลงอินเตอร์แต่ฉันไม่ฉันฟังรู้เรื่องวะ
ม่วนคักสมคักแทนอ
อ่ะ เป็นเพลงของสาวไทยที่ไปโด่งดังที่ประเทศอังกฤษ tsunari Since Young ตั้งแต่เด็ก
เออเลิศ
อืม
เออคือเล่าเล่าให้ฟังก่อนว่ามันมัน
เก่ามาก
future ยังไงเราเรามองว่ามันคือ future ของผู้หญิง hip hop ผู้หญิงไทยด้วยที่แบบว่าคือ
อืม
tsunari เขาเคยมาสัมภาษณ์กับทางเราแล้วเรารู้สึกชอบเขามากเขามาจากโคราชเกิดมาตั้งแต่เด็กแบบ work hard มาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยจนเขาไปอยู่ที่อังกฤษแล้วเขาก็ไปทำแบบว่าร้านอาหารไทยอ่ะไปแบบเป็นเด็กเสิร์ฟหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำเพลง
อ่า
hip hop ทำเพลงแรปไปด้วยเออแต่เขาก็เหมือนแบบว่ายังยังจะทำเพลงแรปไทย เอ็ม
อืม
วี ก็ถ่ายน่าจะถ่ายที่อังกฤษเหมือนกันคือคือ tsunari เราไปเจอมาเพราะว่าคือตอนแรกเขาเราก็ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยด้วยแล้วล่าสุดนะก็ได้มาทำเพลงกับมิลลิเออ
เพลงใหม่เพลงใหม่
ฟาด มากแม่สตรีท
อืม
อ่า
tsunari แบบอันนี้เมื่อกี้ฟังแบบขึ้นมาเดียวแล้วโอ้โห
อ่ะ
โหนี่มีของใช่มันต้องร้องให้เราเชื่อเนาะแบบ
เออความ
represent อืมมันต้องฟังแล้วแบบเออไอ้
ดี
ใช่
เชื่อเชื่อว่ะโอ้โหลำบากว่ะตั้งแต่เด็ก
เชื่อว่ะ
ฟังเสียงคอร้องเราเชื่อจริงๆอะว่าชีวิตเขาคือแบบเหมือนในเพลง
อ่ะ
บัก
โอเคค่ะเยี่ยมฟังไปแล้วสี่เพลงกับธีม future
เออ ครับผม อ่าเออ เข้าแม่ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับสี่เพลงสี่สไตล์นะครับกับธีม Future นะฮะวันนี้ทุกคนเป็นไงบ้างครับทุกคนชอบไหมฮะ
อุ๊ยเสียงดีเจหล่อจังเลย
ดี อุ้ย
ก็จริงๆแล้วอ่า future ในที่นี้นี่มันอาจจะไม่ใช่ future ทั้งหมดแต่มันเป็น future ในมุมมองพวกเราแล้วก็เราอยากเห็นว่า future ของวงการเพลง future ของทุกอย่างอ่ะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเทปหน้าดีกว่าว่าเทปหน้าจะมีอะไรใหม่อีกไหม แล้วเราก็จะพูดอะไรผมพูดอะไรผมพูดอะไรอยู่
อืม ดีเจแบบคลื่นไงดีเจคลื่นดีเจคลื่นแทรกไงก็บอกว่าเออก็ขอบคุณ
ผมทำอะไรอยู่ ผมไม่รู้ว่าผมพูดอะไรอยู่
อ่าเราก็ยังอยากจะฟังเพลงของคนอื่นๆด้วยนะส่งเพลงของตัวเองมาได้เหมือนกันนะคะรับฟัง
อ่าครับผม ที่ช่องทางไหนครับน้องพราว
ช่องทาง
ทำส่งไปรษณีย์นะ
ตู้ปอนอ เร็วไหม
ไอ้ตู้ปอนอไหมอ่ะส่งส่งที่ SpaceX
ล้ำเลย
เออฉันฉันรออยู่ที่
โดน
ดาวเออดวงจันทร์ของเนปจูน
ส่งแบบแตะมือแบบ อี ที แบบ
เออของจริงส่งยังไงวะหนุ่ม
นะคะทุกคนสามารถส่งเพลงที่ทุกช่องทางทุยทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย
ส่งมาได้ในทุกโซเชียลเลยมีเดีย
โซเชียลมีเดีย
โอชอ
นะครับ
ทุกช่องทางในโซเชียลมีเดียของ
โอชอ
อีคิว
ในโซ
เยอะ
เลยนะ
เชียลอะไรฮะ
แยะเนอะเยอะแยะเนอะ
กันมานะจ๊ะเรารอกันฟังกันอยู่เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ตืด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 
จัดรายการใหม่โอ๊ย
กลับมาอีกแล้วนะครับกับ
ควิดเกมอ่ะ
หายกูไม่เนียนเลยเว้ย
EQ Listen เย
เย้
้ วันนี้เราอยู่ในธีมเพลงปลาเผา
มันลูก